ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับในเรื่องของโรงเรียนแล้วก็พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณรัศมีโดยรอบใกล้เคียง วันนี้ก็มีความห่วงใยจากทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับสั่งไปยังเขตพื้นที่การศึกษาออกสำรวจโรงเรียนในรัศมีร่วม 40 กิโลเมตรจากเหตุถังเคมีระเบิดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ถ้าหากมีความจำเป็นถ้าจะต้องทำตามแผนเผชิญเหตุก็ให้สามารถทำได้ทันทีครับวันนี้มีความเห็นจากทางด้านของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับให้ข้อมูลแบบนี้นะครับว่าวันนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการครับได้ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่หลายหน่วยงานนะครับที่เข้าไปช่วยการระงับเหตุตั้งแต่เมื่อวานนี้เพื่อที่จะเข้าช่วยเหลือประชาชนที่พักอาศัยอยู่บริเวณใกล้กับพื้นที่เกิดเหตุโดยเปิดโรงเรียนมาบตาพุธพันพิทยาคารให้เป็นศูนย์อพยพชั่วคราวแก่ผู้ประสบภัยมากกว่า 400 คนและหลังจากควบคุมเพลิงได้แล้วก็ทยอยส่งประชาชนกลับบ้านทั้งหมดแล้วนะครับจนถึงขณะนี้ และหลังตรวจสอบสถานศึกษาในพื้นที่ประสบเหตุนะครับก็พบว่ามีโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบอยู่ขณะนี้ร่วม 4 แห่งด้วยกันก็คือโรงเรียนบ้านมาบตาพุธโรงเรียนวัดตากวนโรงเรียนบ้านหนองแฟบและโรงเรียนวัดมาบชลูดครับ ซึ่งทางรัฐมนตรีศึกษาก็บอกแบบนี้นะครับว่าถ้าหากทางผู้บริหารไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียนครูผู้ปกครองมีความสำคัญสูงสุดนะครับเพราะนั้นก็สั่งการให้ผู้บริหารสามารถอพยพครูที่พักอาศัยผู้ อยู่บริเวณใกล้เคียงกับนิคมที่เกิดเหตุให้ไปอยู่ที่อื่นก่อนได้นะครับถ้าหากสงสัยว่ามันจะปลอดภัยไหมเรื่องของมลพิษเรื่องของสารเคมีอะไรต่างๆที่ต้องมีรายงานไปเมื่อสักครู่
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้อำนาจเต็มสำหรับผู้อำนวยการของโรงเรียนทั้ง4แห่งได้ทันทีนะครับหรือโรงเรียนประสานไปยังชุมชนก็ได้นะฮะติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังต่างๆแล้วก็รายงานเข้ามาที่ส่วนกลางเป็นระยะระยะก็สามารถทำได้นอกจากนี้ยังสั่งการไปยัง เขตพื้นที่การศึกษารวมไปถึงผู้อำนวยการโรงเรียนนะฮะในรัศมี 30-40 กิโลเมตรนะครับจากที่เกิดเหตุออกสำรวจนะครับว่าโรงเรียนของท่านนั้นได้รับผลกระทบหรือไม่อย่างไรถ้ามันหากมีความเสี่ยงอาจจะเกิดขึ้นกับเรื่องของสุขภาพของทั้งครูบุคลากรทางการศึกษาหรือแม้แต่นักเรียนรวมไปถึงผู้ปกครองก็ให้สามารถเดินตามแผนเผชิญเหตุได้ทันทีหรือประสานไปยังหน่วยงานที่ดูแลพื้นที่และศูนย์ความปลอดภัยของสำนักงานสพฐ.ได้โดยตรงนะฮะนี่ก็เป็นความห่วงใยในเกือบจะทุกมิติแล้วล่ะหลังจากนี้ก็คงจะใช้เวลาอีกประมาณสัก2
ค่ะ ใช่ค่ะ
สัปดาห์เราก็คงจะทราบเรื่องของสาเหตุนะฮะว่าแท้ง
ค่ะ
ของสารไพโรไลซิสแก๊สโซลีนมันเกิดระเบิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะ
แน่นอนว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ต้องถอดบทเรียนกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำขึ้นมาอีกค่ะ
ใช่ครับ ครับ